โอเค สวัสดีครับทุกคน อยู่ปั๊บปั๊บครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยนะครับ แล้วก็มาเล่าให้ฟังเรื่องการจัดกระเป๋ามาเที่ยวญี่ปุ่น ในปี 2015 นะครับ ผมมาเที่ยวที่ Fukuoka ก็ต่อก็เป็นครั้งแรกเนาะ มาเที่ยวทั้งหมดประมาณ 8-9 วัน มาถึงแล้วก็เช่ารถออกไปนอกเมือง ครึ่งหนึ่งประมาณ 4 วัน หลังจากนั้นขับเข้ามานะครับใน Fukuoka คือรถแล้วก็เที่ยวในเมืองนะครับ แต่ว่ามีพิเศษนิดนึงวันก่อนกลับ เรามีแผนที่จะไปไกลนิดนึงก็เลยอ่ะกลับไปเช่ารถอีกรอบนึงนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าในกระเป๋า ที่จัดมาในลักษณะนี้ทั้งเรื่องของการเดินนะครับ การแบกการใส่รถการอะไรต่ออะไร ผมจัดมายังไงบ้าง กับตัวกระเป๋าที่เอามานะครับ ก็คือตัวนี้ PGYTECH นะครับ Roller Camera Backpack อย่างที่เห็นว่าเป็นกระเป๋ากล้องที่มีล้อดีด้วยลื่นมาก แล้วก็มีนี่ครับมือจับ 3 ระดับปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ 2 3 นี่เป็นเหมือนกับวัสดุเป็นโลหะนะครับ แข็งแรงนะครับใช้งานง่ายแล้วก็แบบเอาขึ้นลงสะดวกนะครับลักษณะนี้เมื่อลากเสร็จแล้ว ทีนี้ถ้าจะสะพายนะครับ เราเปิดด้านนี้ ก็เป็นเป้ออกมาสะพายได้นะครับ แล้วก็มีที่ช้อนดามหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้ใช้ไปบ้างเหมือนกันวันที่เข้าปราสาทคุมาโมโตะนะครับ ตอนแรกผมลากไปแล้วเขาบอกว่าถ้ามีล้อไม่ให้เอาเข้า ผมก็ต้องถอดล้อเก็บในกระเป๋า แล้วก็แบกขึ้นหลังเดินเข้าในปราสาทคุมาโมโตะไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในกระเป๋า ผมมีอะไรไปบ้างนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ นี่คือตัวในกระเป๋า อันนี้คือในด้านในกระเป๋าผมมี A1 นะครับ Sony A1 1 ตัว มีเลนส์ Sigma 500 f5.6 DGD NOS Sport 1 ตัวนะครับ มีเลนส์ Sigma 35 f 1.2 DG2 นะครับ 1 ตัวมี DJI Mic 2 นะครับ มี Pocket 3 แล้วก็มี Osmo 360 นะครับ คือขยันแบกมาครบๆนะครับ แบตเตอรี่แพ็คอย่างนี้ 2 อันนะครับ Action 5 Pro นะครับ เอามาในตระกูล DJI ตอนนี้เนาะน่าจะขายแค่นาโนนะครับ แท่นชาร์จแบต นะครับ ขาตั้งเอามาครบๆเลย แล้วก็มี ตัวนี้ นะครับ สายชาร์จ ไม่ใช่สายชาร์จสิ ตัว card reader นะครับของ Angel Bird ตัวเล็กตัวนี้ นะครับ เปิดตรงนี้ได้แล้วใส่เข้าไปเป็น Type A นะครับ เป็น card reader CFX Type A ตัวนี้พร้อมสาย อันนี้ชอบตรงเนี้ยสายเขานิ่มมากแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย ปุ๊บห้อยอย่างนี้ไม่หลุด นะครับ ดีมากนะ ลักษณะนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรื่องการโอนถ่ายข้อมูลเดี๋ยวทำให้ดูกันอีกทีนึงว่ายังไง ต่อมาก็เป็นตัว PGYTECH Card Reader ตัวนี้ นะครับ Create Mate ดันออกมา เก็บการ์ดได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี้ นะครับ Type A ได้ 3 อัน แล้วก็เป็น card reader ตรงนี้ เป็น Type A ก็ได้นะครับ หรือเป็นไมโครก็ได้ นะครับไมโครก็จะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้ ตัวนี้แล้วก็ต่อ SD ได้เลย นะครับแล้วมีตัวนี้มันเข็มจิ้มซิม แล้วก็ตัวขันน็อตนะครับมาให้ด้วย เนาะไมโครใส่ตัวนี้ได้หมดเลย 6 อัน แล้วก็มันจะมีสายอยู่ตรงนี้ นี่ เปิดตรงนี้นะครับ จะมีสายตัวนี้ออกมา อย่างนี้ สามารถเสียบต่อเข้าคอมหรือว่าตรงเข้ามือถือได้เลยตัวนี้ดีคล่อง เก็บตัวนี้ 1 ตัวนะ แล้วก็กันกระแทก ลักษณะนี้กันน้ำกันฝุ่น นะครับ มีอะไรอีกล่ะ แล้วก็มีในช่องข้างหน้าตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเก็บอันนี้เข้าไปกัน ช่องด้านหน้าตรงนี้ วันที่เอามาผมใส่ MacBook Pro 14 นิ้วมา 1 ตัว แล้วก็ iPad Pro อีก 1 ตัวไว้ในนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้พอดีรู้ว่ามาแบบนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็เลยใส่ไว้ในกระเป๋าไว้ในโรงแรม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าการใช้งานนะมันตอบโจทย์มากๆสำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับ หลายคนอยากแบกเยอะแต่ว่าร่างกายไม่ไหวที่จะเดินแบกเนาะเพราะฉะนั้นกระเป๋าตัวนี้มันทำล้อมาเพื่อให้เราลากได้ทั้งคล่องตัวแล้วก็สะดวกมากๆที่สำคัญครับล้อเนี่ยลื่นมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าจะไม่ใช้ก็ถอดเก็บได้ด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็ช่องด้านในนะครับมีไส้เนี่ยให้เราจัดสรรได้หลายรูปแบบมากๆอันนี้เราลองไปจัดสรรกันดูได้เนาะและที่สำคัญนะครับ มาถึงนี่เนี่ยผมเจอฝนด้วยเขาก็มีผ้ากันฝนผ้าคลุมมาให้นะครับเป็นผ้าใบคลุมลายสวยงามเลย ตอนแรกดึงออกมาผมก็เอ๊ะมันจะใส่เข้าไปอีท่าไหนอะไรยังไงนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ใส่ไม่ได้จนคุณภรรยาน่าจะทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยดึงไปแล้วก็ใส่ให้ก็เฮ้ยจบเลยแค่คลุมเข้าไปทีเดียวปุ๊บจบแล้วก็เสร็จเลยครับกับผ้ากันฝนที่เขาให้มา เนาะก็ดูดีมากๆแล้วก็กันฝนได้จริงๆด้วยเนาะช่วงฝนตกพรำๆอะไรเงี้ยครับก็เดินสบายเลย นะครับต่อมาเรื่องของตัวล้อที่เขาให้มานะครับมี4ล้อสามารถถอดเข้าถอดออกได้โดยการกดสวิตช์ที่ด้านล่างเนาะหลังจากถอดแล้วเนี่ยเขาจะมีถุงมาให้ด้วยนะครับสำหรับเอาล้อเก็บเพื่อไม่ให้ไปเลอะอย่างอื่นแล้วก็มีช่องกระจุกกระจิกหลายๆช่องเลยอย่างช่องตรงนี้ด้านหน้านะครับผมก็เก็บเจ้าตัวสาย Anti Monster ไว้ตรงนี้ด้านหน้าแล้วก็ใส่แว่นใส่อะไรนู่นนี่นั่นไว้ที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ช่องด้านข้างนะมี 2 ฝั่งใส่ขาตั้งใส่กระติกน้ำใส่กระจุกกระจิกนู่นนั่นอะไรได้อีกเยอะเหมือนกัน ตอบโจทย์มากๆครับสำหรับ PGYTECH Camera Roller Backpack 30 ลิตรตัวนี้เหมาะกับสายท่องเที่ยวมากๆ ใครที่อยากรู้นะครับราคาตามนี้เลยครับ
ทีนี้จะมาเล่าข้อพิจารณานะครับของเจ้ากระเป๋าตัวนี้ให้ฟังกัน ข้อแรกที่ผมอยากได้ นะครับ สังเกตดูด้านนี้ เวลาวางของกระเป๋ามันจะเอียงไปด้านหน้านิดนึง นะเพราะฉะนั้นเวลาลากบางจังหวะถ้ามันไปติดอะไรปุ้งมันอาจจะคว่ำด้านหน้าได้แต่ถ้าตั้งเฉยๆไม่ล้มอยู่แล้วครับ เห็นไหมไม่ล้มหมุนงี้ก็ได้ไม่ล้ม เพียงแต่ว่าจังหวะลากบางทีเราจะรู้สึกเอ๊ะมันจะต้องแบบท่าไหนยังไงบ้าง กับความเอียงแบบนี้ นะครับอันนี้คือข้อแรก ข้อที่2เนาะเวลาเราจะเปิดกระเป๋าด้านหน้า เราต้องนอนลงเพราะฉะนั้นด้านนี้ด้านที่จะมาพิงกับหลังเราอ่ะมันอาจจะเลอะได้ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่พิจารณาไว้นะ ตรงนี้ แล้วก็ปกติเวลาเราใช้กระเป๋าลากแบบนี้ครับเราจะมีกระเป๋าถืออีกใบหนึ่งเนาะที่มาเสียบตรงนี้ได้ใช่ไหมครับแต่กระเป๋าตัวนี้เสียบไม่ได้เนื่องจากว่ากระเป๋าปกติมันจะเป็นโครงเหล็กแค่นี้เล็กๆเรากระเป๋ามาเสียบได้ตอนนี้พอมันใหญ่ปุ๊บมันใหญ่เกินนะแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าที่เขาทำใหญ่แบบนี้เพื่อว่านะครับ มันจะได้ไม่มาเกะกะทิ่มอยู่ตรงกลางตอนที่เรายกแบกขึ้นหลังไม่งั้นมันจะกดหลังเราให้มันออกสองฝั่งไปเลยนะครับตรงกลางจะได้ไม่มีเหล็กมาค้ำอยู่จะได้สบายตัวขึ้นอันนี้เข้าใจได้แล้วก็พอมันใหญ่แบบนี้การลากการจูงครับมันทำได้ง่ายมากๆนะครับลากแบบนี้ก็ได้ลากไป ปุ๊บหรือจะดันมาแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกหรือจะลากอย่างนี้อ่ะ สองมืออย่างนี้อันนี้พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำหรือว่าข้อพิจารณาสำหรับกระเป๋าตัวนี้ยังไงก็ฝากไว้ครับ PGYTECH Roller Camera Backpack ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณบริษัท The Digital STM นะครับ PGYTECH Thailand ที่ส่งเจ้ากระเป๋าตัวนี้มาให้ผมทดลองใช้นะครับแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังกัน แล้วก็อย่าลืมครับ ถ้าใครที่กำลังหาซื้อก็ลองเข้าไปดูได้ที่เว็บ zoomcamera.net หรือว่าร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera นั่นเองครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย